สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเคสอาการเครื่องสั่นนะฮะอันนี้ยิงตรงมาจากพัทยา อันนี้ไดชาร์จ แปลงมานะครับไดชาร์จ แล้วก็พวกปลั๊กคอยนะปลั๊กคอยแตกนะครับสายไฟอันนี้แตกหมดเลยนะ แล้วก็อาการหลักๆเลยนะหัวเทียนไม่ใช่ของมันนะอันนี้จะเป็น R1 นะใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนหัวเทียนนะ ตัวนี้เป็นรุ่น A36 นะฮะA36 หลังจากที่เราดูหัวเทียนแล้วนะหัวเทียนมีปัญหานะครับเกลียวเสียสูบหนึ่งนะเราได้ทำการเปิดฝาแล้วก็ไปทำเกลียวใหม่นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการประกอบแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สำหรับคันนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดฝาไปทำเกลียวฝาสูบใหม่นะครับเกลียวหัวเทียนสูบหนึ่งนะฮะ มาติดเครื่องดู <coughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเครื่อง จากมาตอนแรกเร่งแล้วท่อระเบิดนะฮะตอนนี้เร่งหายแล้วนะครับอาการเสียงระเบิดนะฮะ โอเค อาการเร่งดีนะครับ เรียบร้อยนะฮะปิดจ็อบนะฮะวันนี้
สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ยิงตรงมาจากพัทยานะอันนี้มาเก็บงานนะฮะเครื่องสั่นนะครับระเบิดอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ จบสวยๆครับผม